ทุกคนใครเคยดู zootopia บ้างคะโลกมหานครของสัตว์อะ zootopia เป็นโลกที่แบบว่ามีกระต่ายชื่อจูดี้อะจูดี้ฮอปอะที่เป็นตำรวจนะคะแล้วก็นิกไวที่เป็นตำรวจเหมือนกันนะในภาค2อะคือตอนนี้สองตัวเขากำลังแย่แล้วทุกคนเขาอะ โดนทำร้ายนี่คือภาพกล้องวงจรปิดนะคะที่ดูดิจูดี้ฮอปที่เป็นกระต่ายแล้วก็นิกไวที่เป็นหมาจิ้งจอกแดงอะโดนคนร้ายอะกำลังเล็งปออือนอแล้วก็คิวเขา เฮ้ยแล้วสองคนก็ดีทุรนทุรายไอ้คนร้ายมันชั่วร้ายมากเลยเฮ้ยไม่ได้การละอย่างนี้พี่กูต้องรีบแจ้งโทรแจ้งตำรวจก่อนนะคะ โทรแจ้งตำรวจเบอร์โอเค ไม่ใช่เบอร์พิซซ่านะไม่ใช่11 12เป็น1669โอเคทุกคน โอเคฮัลโหลคุณตำรวจคะคุณตำรวจอ๋อรถพยาบาลใช่ไหมคะรีบมารับ จูดี้ฮอปแล้วก็นิกไวเลยนะคะตอนนี้พวกเขากำลังเป็นอันตรายค่ะรถพยาบาลมาเต็มสูบเลยโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะคุณพยาบาลเขามาแล้วเขาเอาจูดี้ฮอปแล้วก็นิกไวนะคะน้องกระต่ายแล้วน้องจิ้งจอกขึ้นรถแล้วโอ้ยน้องจะรอดไหมทุกคนดูดิดิ้นชักกระเดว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 อย่างเงี้ยเฮ้ยพี่กูก็ชอบสองตัวนี้มากเลยนะคะเขาน่ารักมากเลยอะกระต่ายที่เป็นตำรวจอะโอ้ยตะมุตะมีมากเลยแต่เขาไม่น่ามาโดนอะไรแบบนี้เลยอะเดี๋ยวเรารีบบินโดรนดูดีกว่าว่าเขาจะไปโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยไหมนะทุกคนนะไป โอ้โห บรรยากาศขมุกขมัวแบบนี้เหรอก็ว่าทำไมอากาศมันหนาวเย็นเยือกขนาดนี้นะทุกคนนะอุ้ยทุกคนเดี๋ยวนะแล้วรถพยาบาลหายไปไหนอะโอ้เราตามหานี่ไงนี่ไงรถพยาบาล โอ้ มาแล้วนี่ มาแล้วนิกกับจูดี้มาแล้วกระต่ายจูดี้แล้วก็นิกหมาจิ้งจกแดงกำลังจะพากันไป ambulance ไปโรงพยาบาลนะคะวีวอวีวอวีวอหลีกทางให้เขาด้วยอ๋อ คือตอนนี้นะเขาต้องฉีดยาให้2ตัวนี้สงบนะคะเพราะ2ตัวนี้เจ็บปวดทรมานนะคะเขาต้องทำให้2ตัวนี้นิ่งนะคะเพื่อที่จะได้รับการรักษาได้โอเคทุกคนตอนนี้เราตามดู เขา2คนก่อนนะ เอ๊ะรถพยาบาลน่าจะไปแล้วแหละเดี๋ยวเราตามไปดูที่โรงพยาบาลดีกว่าไหม คือพี่กูไม่แน่ใจเลยหุ้ยเดี๋ยวนะตรงข้างโรงพยาบาลมีรถตำรวจวีปอวีปอมีเป็นสิบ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 คันเลยนะทุกคนนะโอเครถตำรวจหลายสิบคันมาจอดอยู่แถวนี้นะเพราะว่าเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะโอเครถพยาบาลไปแล้ว emergency ไปโอเคทุกคนสองตัวนี้นะคะกำลัง จะส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอุ้ยสองตัวนี้เขาหลับไปแล้ววะทุกคนหวังว่าเขาจะไม่ตายนะเขาแค่หลับใช่ไหมอะทุกคน ไปทุกคนสองคนนี้นะคะ ขอให้รอดด้วยนะพี่กุ๊กกุ๊กชอบจูดี้กระต่ายมากเลยอะเฮ้ยแสดงว่าเขาอะกำลังเข็นไปโรงพยาบาลเดี๋ยวเราไปรอสองตัวนี้หน้าโรงพยาบาลกันดีกว่านะทุกคนไป เฮ้ย มีงู เดี๋ยวนะสองตัวนี้แค่ได้รับยาเขาก็หายแล้วเหรอแค่เข้าโรงพยาบาลก็หายแล้วโอ้โหเก่งมากเอ้าเดี๋ยวนะแล้วเอางูมาด้วยเขาจะไปไหนอะทุกคนเขาไปทางนู้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูเฮ้ยเขาออกมาแล้วทุกคน เฮ้ย แต่จูดี้จะไม่โดนงูกินใช่ไหมทุกคน แต่งูนี่ก็น่าจะเป็นเพื่อนใหม่ของเขานะคะทุกคนเฮ้ยโอเคเขาเดินไปไหนอะหรือว่าเขาจะไปแก้แค้นไอ้พวกโจรผู้ร้ายที่มันทำร้ายไม่แน่นะ ตำรวจพิทักษ์ความยุติธรรมแต่ว่าตอนนี้โดรนของเรามันมาอยู่ตรงขี้ดินนะคะขี้ดิน อยู่ข้างโรงพยาบาลเหมือนเขาจะก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมอะแต่ตอนนี้เราตามหาจูดี้กับนิกไวก่อนตอนนี้เราหาเขาไม่เจอนะ กระต่ายกับหมาจิ้งจอกหายไปไหน เฮ้ยกระต่ายกับหมาจิ้งจอกที่พี่กุ๊กกุ๊กรู้จักเนี่ยความจริงอ่ะเขาจะไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้เลยนะเพราะหนึ่งตัวเนี่ยก็คือนักล่าใช่ไหมทุกคนอีกตัวหนึ่งก็เป็นกระต่ายที่บอบบางอ่ะแต่ในซูโทเปียเนี่ยคือสองคนนี้รักกันได้เฮ้ยนี่ไง มีงูอีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนใหม่ของเขา ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เราจะไปขอลายเซ็นเขาดีไหมทุกคนนี่ เอาแล้วเขาหายไปไหนอีกแล้วอ่ะเขาแค่มาทักทายเราแป๊บนึงแล้วเขาก็หายไปแล้วนะทุกคนนะ เขากำลังจะบอกว่าเขาจะไปแก้แค้นใช่ไหมโอเคคุณสู้ๆนะ ธรรมะย่อมชนะธรรมความดีย่อมชนะความชั่วนะทุกคนนะโอเคคือตอนนี้นะพี่กุ๊กกุ๊กกำลังบินโดรนเพื่อที่จะตามหา ผู้ร้ายเพื่อช่วยสองตัวนั้นนะคะแต่ว่าผู้ร้ายมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เราไม่เห็นว่ามันมีผู้ร้ายตรงไหนเลยทุกคนคือตอนนี้นะผู้ร้ายอ่ะมันน่าจะแต่งตัวแบบว่า เอ๊ะนะจากกล้องวงจรปิดเรามองไม่เห็นเลยนะว่าผู้ร้ายแต่งตัวแบบไหนแต่เท่าที่เราสังเกตเนี่ยผู้ร้ายจะแต่งตัวแบบว่าเฮ้ยนี่ไงผู้ร้ายเอาไม่ใช่เฮ้ยนี่มันจูดี้กับนิกมาแล้วนี่กระต่ายกับหมาจิ้งจอก โอเคสองตัวนี้วิ่งไปแล้ว เฮ้ยทุกคนวันนี้เราจะได้เจอไหมเนี่ย ทุกคนอันนี้คือหมู่บ้านกระต่ายหรือเปล่านี่มีกระต่ายหลายร้อยตัวน่าจะอยู่ในนี้นะพี่กูไม่แน่ใจนะคะว่ากระต่ายมันจะอยู่ในนี้กันหลายตัวหรือเปล่าแต่ว่าถ้ากระต่ายอยู่ในนี้หลายตัวนะคือเขาจะเป็นอันตรายได้นะทุกคนเฮ้ยไม่ได้การละเรามาตามดูกันต่อทุกคนตอนนี้จูดี้แล้วก็กระต่ายแล้วก็นิกนะคะแล้วก็งูนะคะโอ้โหพี่จำชื่อไม่ได้แล้วตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยคือ3ตัวพี่น้องที่เป็นสัตว์นะคะเขาวิ่งไปทางไหนอะ เขาวิ่งไปตรงสถานี เข้าไปในป่าทุกคนตอนนี้งูกำลังเลื้อยแบบฟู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 โอ้ยใครเห็นก็ขนลุกแล้วใครกลัวงูนี่คือแบบ แต่ซูโทเปียนะคะมันเป็นมหานครสัตว์ที่เป็นเพื่อนกันได้นะเราต้องตามเขาโอเคเอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมสองตัวนี้ต่อสู้กันอะ ว้าย หยุดเดี๋ยวนี้นะจูดี้กับนิกอย่าตีกันทุกคนตอนนี้กระต่ายกับจิ้งจอกตีกันเอ้าเขาเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอเขาเป็น partner ที่น่ารักกันแล้วทำไมเขาตีกัน อย่าบอกนะว่า เขาโดน น้ำยา ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นศัตรูกัน <gasps> ไม่ได้การเลยทุกคนถ้าทุกคนอะ จะตามต่อนะคะว่าสองตัวนี้จะดีกันหรือว่าจะร้ายใส่กันอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะแล้วเรามาตามต่อกันคลิปหน้า